นั่นคือตอนผู้อาวุโสหวงอยู่เข้าไปในร่างกายของหยางเฉินและจำศีลแล้วเขายังบอกว่าฉันดูดซับพลังของจิตวิญญาณเต๋าดั้งเดิมของคุณและขึ้นแล้วคุณล่ะเป็นใครแล้วผู้อาวุโสได้ตอบขึ้นไม่ต้องรู้เรื่องของฉันในตอนนี้ฉันเลือกคุณเพราะเขาต้องการให้หยางเฉินสืบทอดถอนหายใจแล้วพูดต่อคุณที่เห็นฉันในตอนนี้ในความเป็นจริงมันเป็นเพียงการผสมผสานระหว่างเครื่องหมายและจิตวิญญาณที่เหลืออยู่ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันอยู่ในสถานะไหนยังไงซะฉันก็ไม่สามารถปรากฏตัวในโลกนี้ได้อีกต่อไปคัมภีร์หมื่นเต๋าคือจุดหมายปลายทางสุดท้ายของฉันแล้วหยางเฉินนั้นได้เอามือไปแตะที่ร่างกายดูเหมือนมือของเขาจะทะลุร่างกายออกไปแล้วหยางเฉินได้กล่าวถามขึ้นฉันจะตอบแทนคุณได้อย่างไรที่ทำให้ฉันเป็นผู้สืบทอดของคุณแล้วผู้อาวุโสหวงอยู่ได้กล่าวขึ้นคุณไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องนี้ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือเริ่มฝึกซ้อมแล้วหยางเฉินได้กล่าวถามขึ้นด้วยทักษะทางการแพทย์ของฉันฉันเอาชนะใครไม่ได้อีกแล้วอย่างน้อยคุณก็ให้ฉันประเภทการต่อสู้ฉันการใช้ทักษะทางการแพทย์คืออะไรแล้วผู้อาวุโสหวงอยู่ได้กล่าวขึ้นทักษะทางการแพทย์ให้ความสามารถในการฟื้นตัวที่ไม่ธรรมดาแก่คุณคุณยังสามารถปรุงยาและฝึกฝนได้ด้วยตัวเองนอกจากนี้วิญญาณเต๋าของคุณถูกรวมเข้าไว้ในหนังสือหมื่นเต๋าแล้วหยางเฉินได้กล่าวขึ้นมันจะดีมากถ้าฉันยังใช้วิญญาณนักดาบเต๋าของฉันได้แล้วผู้อาวุโสหวงอยู่เขาได้ทำการสอนแบบฝึกหัดให้แล้วบอกให้หยางเฉินฝึกฝนอย่างหนักขึ้นแล้วเขาก็ได้มอบหม้อต้มยาวิญญาณเป็นอาวุธวิเศษที่มาพร้อมกับตำราหมื่นเต๋าพวกมันเสริมซึ่งกันและกันคุณสามารถใช้หม้อต้มนี้ในอนาคตฉันเชื่อว่าหม้อต้มยาวิญญาณจะเป็นประโยชน์ต่อการฝึกฝนของคุณแล้วฉันรู้ว่าคุณคิดอะไรน่าเสียดายฉันไม่สามารถให้อะไรคุณได้ยกเว้นนอกจากหม้อต้มยาวิญญาณถ้าคุณต้องการอะไรคุณต้องทำงานเพื่อมันแล้วหยางเฉินเขาได้นึกคิดอยู่ถึงอย่างไรฉันได้รับสมบัติหนึ่งชิ้นตอนนี้ฉันต้องฝึกร่างกายของฉันแล้วหม้อต้มยานี้จะไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีประโยชน์ต่อจากนี้ฉันจะพึ่งตัวเองแล้วหยางเฉินก็ได้เคารพผู้อาวุโสหวงอยู่เป็นอาจารย์แล้วได้กล่าวขอบคุณออกไปและฉันจะฝึกฝนอย่างหนักแน่นอนแล้วผู้อาวุโสหวงอยู่ได้กล่าวขึ้นทางที่คุณจะไปฉันเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะอยู่บนจุดสูงสุดของโลกแน่นอนแล้วก็หัวเราะขึ้นแล้วจากไป แล้วต่อมาหยางเฉินก็รู้สึกตัวขึ้นแล้วได้พูดขึ้นวิธีของท่านอาจารย์ได้ผลเชื่อสิหากฉันปรับลมหายใจสัก 2-3 ครั้งฉันน่าจะฟื้นตัวได้แล้วแล้วเขาก็เดินออกไปข้างนอกแล้วก็มาที่พ่อแม่ของเขานั้นดูเหมือนพวกเขาจะพูดคุยกับใครสักคนอยู่ในขณะที่หยางเฉินเดินอยู่แถวนั้นน้องสาวของเขาก็ได้เรียกขึ้นแล้วเขาเดินเข้ามาและพ่อของเขาก็แนะนำให้เขารู้จักกับผู้อาวุโสอยู่สถาบันการศึกษาจือหยุนเหตุผลที่ผู้อาวุโสอยู่ก็เพื่อมารับน้องสาวไปที่สถาบันจือหยุนต่อจากนี้ไปเธอจะเป็นอาจารย์ให้กับซินเอ๋อแล้วหยางเฉินเขาก็คิดอยู่ในใจเธอมาที่นี่เพื่อรับซินเอ๋อกล่าวอีกในหนึ่งมันไม่ง่ายเลยที่จะได้เห็นซินเอ๋ออีกในอนาคตแล้วพ่อของเขาก็บอกให้เขาเคารพผู้อาวุโสอยู่แล้วหยางเฉินก็ได้ทำการเคารพไปแล้วผู้อาวุโสอยู่ก็ได้กล่าวขึ้นฉันได้ยินมาว่าวิญญาณเต่าของคุณเพิ่งได้ตื่นขึ้นเมื่อวันนี้เป็นเรื่องยากที่จะปลุกวิญญาณเต่าได้ในวัยของคุณฉันได้ยินมาจากซินเอ๋อแล้วผู้อาวุโสอยู่ก็ได้มอบตำราคือทักษะทางการแพทย์ตำรา10โรคที่เกิดจากความหนาวเย็นเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคุณคุณสามารถเก็บมันไว้ได้ตำราเล่มนี้มาจากถ้ำฉันได้เจอระหว่างทางมาที่นี่ ฉันไม่เก่งเรื่องยาดังนั้นฉันจึงไม่ได้เปิดดูใช้เวลาในการศึกษาแล้วหยางเฉินก็ได้กล่าวขอบคุณแล้วเขาก็ได้กล่าวบอกน้องสาวเมื่อคุณไปถึงสถาบันจือหยุนคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีพี่ชายจะไปหาเธอที่เมืองหลวงเพื่อพบคุณอย่างแน่นอนแล้วน้องสาวเขาก็รับปากพี่ก็เช่นเดียวกันถ้าใครรังแกพี่ข้าจะกลับมาแก้แค้นแล้วผู้อาวุโสอยู่กลับแม่นางซินเอ๋อได้กล่าวลาพวกเขาทุกคนแล้วหยางเฉินก็ได้กล่าวในใจของคนรุ่นใหม่ในคฤหาสน์ในที่สุดเฉินเอ๋อก็สามารถเข้าร่วมได้ในปีนี้ฉันตั้งตารออยู่จริงๆแล้วครัวที่ยิ่งใหญ่ในเมืองมังกู นี่ไม่สามารถเป็นทุกอย่างที่คุณมีได้แล้วผู้อาวุโสอย่างซิงเฟิงก็ได้กล่าวขึ้นฉินเอ๋อบนชั้นนี้เกี่ยวกับการฝึกฝนครอบครัวของฉันมีอยู่ในเมืองมังกูเป็นเวลาหลายปีด้วยวิธีการต่างๆเราจัดการเพื่อรวบรวมแบบฝึกหัดการเพาะปลูก8ประเภทลองดูสิว่าแบบฝึกหัดไหนเหมาะกับคุณแล้วหยางเฉินก็ไปหยิบอีกออกใช้เวลาของคุณคุณสามารถเลือกแบบฝึกหัดทั้ง8แบบเหล่านี้ได้แล้วแต่คุณจะชอบ อันนี้ดีที่สุดในบรรดาสิ่งที่เรามี ถ้าคุณสามารถฝึกฝนได้นั่นจะสมบูรณ์แบบแล้วหยางเฉินก็ได้กล่าวขึ้นคุณปู่ที่3ตำราเล่มนี้ไม่สมบูรณ์แล้วผู้อาวุโสหยางซิงเฟิงได้ตอบขึ้นนี่คือทั้งหมดที่เรามีบทต่อมาก็หายไปแล้วหยางเฉินก็ได้กล่าวถามขึ้นแล้วหลังจากอ่านตำราเล่มนี้จบแล้วฉันควรทำอย่างเชิงการฝึกบ่มเพาะพลังของแต่ละช่วงนั้นแตกต่างกันคุณสามารถเลือกฝึกฝนที่แตกต่างกันในแต่ละขอบเขตได้ แล้วหยางเฉินเขาก็เข้าใจแล้วก็ได้กล่าวถามขึ้นปู่สามฉันสามารถอ่านตำราเล่มอื่นได้หรือไม่แล้วปู่สามได้ตอบขึ้นได้แต่คุณไม่สามารถนำมันออกไปจากที่นี่ได้แล้วหยางเฉินได้ค้นหาตำราจิตวิญญาณเต๋าแห่งดาบฉันต้องทำงานหนักเพื่อสิ่งนี้แล้วเขาได้พบกับตำราฝีมือดาบวิลโลแคทกินกระพือปีกฟังดูเหมือนการเคลื่อนไหวจะว่องไวและยืดหยุ่นเขาดูได้ไม่นานเขาก็จำท่าการต่อสู้ใช้ดาบวิลโลแคทกินกระพือปีกได้หมดแล้วและดูเหมือน skill พระเอกจะตื่นขึ้นแล้วฉันจะฝึกฝนหลังจากฉันกลับไปแล้วเขาได้หยิบเอาตำราสองเล่มแล้วก็ออกไปแล้วต่อมาเขาได้มานับเงินเพื่อจะไปซื้อสมุนไพรมาปรุงยาดูเหมือนเขามีเงินไม่มากแล้วหยางเฉินก็ได้กล่าวขึ้นพวกเขาคิดว่าฉันเป็นตัวตลกของการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ฉันจะแสดงให้พวกเขาดูว่าฉันเป็นฉลามจริงๆแล้วต่อมาหยางเฉินเขาก็ได้มาที่หอการค้าแล้วเขาก็ได้ยื่นบิลใบสั่งสมุนไพรให้กับหญิงสาวการค้าในขณะที่เขารอรับสมุนไพรที่สั่งไปเขาก็ได้จับแกร่งไปแกร่งมาแล้วได้กล่าวไว้ใจดาบดีอะไรอย่างนี้แต่ฉันมีเงินเหลือไม่มากหลังจากซื้อสมุนไพรแล้วต่อมามีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วกล่าวขึ้นนายน้อยผู้มีเกียรติคนแรกของตระกูลหยางแล้วหยางเฉินได้พูดขึ้นแปลกใจมากที่ได้พบคุณที่นี่ลูกพี่ลูกน้องของฉันแล้วสองคนนี้มีนามว่าหยางซินและหยางเคียนไม่ใช่คุณอยู่ในสถาบันเฟิงหลานหรือแล้วพวกคุณกลับมาเมื่อไหร่แล้วหยางซินก็ได้กล่าวขึ้นพวกเรายังแปลกใจที่คุณปลุกวิญญาณเต่าได้เช่นกันเกินความคาดหมายแล้วหยางเคียนเขาก็ได้หัวเราะขึ้นน่าเสียดายคุณมีวิญญาณเต่าทางแพทย์ค่อนข้างไร้ประโยชน์แล้วหยางเคียนเขาก็ได้บอกให้หยางซินอย่าพูดเช่นนั้นสิลูกพี่ลูกน้องของเราปลุกวิญญาณเต่าของเขาได้ในที่สุดเราควรแสดงความยินดีกับเขา แล้วหยางซินก็ได้กล่าวขึ้นยังไงซะมันก็เป็นวิญญาณเต๋าไม่ว่าจะไร้ประโยชน์แค่ไหนก็ตามคุณก็เป็นหมอได้ในอนาคตแล้วหยางเฉินก็ได้พูดสวนกลับการเป็นหมอและช่วยชีวิตผู้คนเป็นสิ่งที่เกินจะรับได้แล้วหยางซินเขาก็ได้มองไปเห็นหยางเฉินจับดาบอยู่ก็ได้กล่าวถามขึ้นเฉินคุณชอบดาบเล่มนี้ไหมแล้วหยางเฉินได้ตอบใช่ฉันชอบมันมากแล้วหยางเคียนก็ได้กล่าวขึ้นนั่นดูเหมือนจะไม่ถูกต้องคุณไม่ใช่วิญญาณเต่านักดาบการมีดาบจะไม่ช่วยอะไรคุณเลยแล้วหยางเฉินก็ได้ตอบสวนกลับฉันซื้อมันเพื่อการสะสมไม่ได้หรือแล้วสองคนนั้นก็ได้กล่าวคุณมีงานอดิเรกที่ดีใช่ไหมในเมื่อคุณชอบดาบนี้มากถือว่าเป็นของขวัญจากฉันคุณสามารถเอาไว้เล่นกับมันได้ยามว่างแล้วหยางเฉินก็ได้กล่าวขึ้นขอบคุณมากๆสำหรับความเอื้ออาทรแล้วเขาก็เอาดาบไปให้แม่นางหอการค้าห่อดาบให้เขาแล้วบอกให้ไปเก็บเงินอยู่ที่ลูกพี่ลูกน้องของเขาแล้วแม่นางหอการค้าแล้วก็ได้กล่าวขึ้นนายน้อยหยางซินดาบนี้เป็นอาวุธวิญญาณชั้นห่วงระดับกลางที่ดีเยี่ยมราคา 50,000 เหรียญทองทำให้พวกเขาทั้งสองคนถึงกับอ้าปากตาค้างแล้วหยางเฉินก็ได้กล่าวขึ้นดาบนี้แพงมากแล้วก็เย้ยไปที่หยางซินลืมเรื่องของขวัญไปเลยมันแพงเกินไปแล้วหยางซินได้พูดขึ้นไม่เป็นไรรับไปเถอะหยางเฉินถ้าคุณพูดอย่างนั้นฉันก็ยินดีรับไว้ลูกพี่ลูกน้องของฉันใช้เวลาของคุณฉันจะไปที่อื่นแล้วหยางซินเขาก็ได้กล่าวขึ้นหยางเฉินคุณกล้าดียังไงแล้วหยางเคียนก็ได้กล่าวขึ้นเขาคงใจแคบแบบนี้ไม่ได้นานการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่อยู่ใน3 เดือนเราจะสอนบทเรียนให้เขาพูดได้ดีตอนนี้ให้เขายิ้มกว้างไปก่อนแต่ฉันจะทำให้เขาร้องไห้เอง